รบกวนอาจารย์ช่วยอธิบายเงินได้พวกประกอบวิชาประกอบอาชีพพิเศษเช่นหมอทนายความหน่อยครับผมอายุ 23 เริ่มขายซูชิมาประมาณ 2-3 ปีขายหยุดๆสามารถยื่นเสียภาษีได้ไหมครับแล้วถ้ายื่นสักต้นปีหน้าจะเป็นไรไหมครับขอข้อมูลทีจ่ายเงินค่าสัมมนาวิชาการแก่สมาคมต้องหักหน้าที่จ่ายไหมร้านทองมีภาษีที่เกี่ยวข้องอะไรบ้าง รบกวนอาจารย์ช่วยอธิบายเงินได้พวกประกอบวิชาประกอบอาชีพพิเศษเช่นหมอทนายความหน่อยครับหมอนี่ก็เป็นวิชาชีพนะครับ40วงเล็บ6นะครับทนายความก็เช่นเดียวกันเหมือนกับนักบัญชีเนาะ นะครับ แต่ว่า <coughs> หมอ นะครับ อย่างทนายความเนี่ยนะครับเป็น40วงเล็บ6ก็จะหักค่าใช้จ่ายเหมาได้นะครับหรือจะเลือกหักตามจริงก็ได้นะครับอย่างเป็นคุณหมอเนี่ยหักค่าใช้จ่ายเหมาได้ถึง 60% นะครับตรวจรักษาคนไข้นะครับมีรายได้1ล้านบาทก็หักเหมาไปเลยนะครับถ้าไม่ได้เก็บรายละเอียดไว้ทนายความหักได้ 30% นักบัญชีหักได้ 30% นะครับวิชาชีพอื่นหักได้ 30% แต่นี้ถ้าเกิดว่ามีรายได้เกิน1.8 ล้านเนี่ยทนายความหรือนักบัญชีเนี่ยต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มไหมเนี่ยก็ต้องไปดูนะครับข้อเท็จจริงว่าถ้าเป็นอาชีพเกี่ยวกับการว่าความนะครับก็ได้รับยกเว้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการเขียนร่างสัญญาต่างๆถ้าเกิน1.8 ล้านก็ต้องเสีย VAT เหมือนเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกับนักบัญชีเรานะครับนักบัญชีเราเนี่ยถ้าเกิดว่า สอบบัญชีนะครับสอบบัญชีเนี่ยถ้าเกิน1.8 ล้านเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มแต่ถ้าเป็นบริการรับทำบัญชีเกิน1.8 ล้านก็เสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับแม้ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอาชีพนะครับเขาเรียกว่าตามวิชาชีพนะ ผมอายุ 23 เริ่มขายซูชิมาประมาณ 2-3 ปีขายหยุดๆเพราะตลาดปิดโควิดระบาดสามารถยื่นเสียภาษีได้ไหมครับแล้วถ้ายื่นสักต้นปีหน้าจะเป็นอะไรไหมครับขอข้อมูลที คือถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ เป็นการขาย ซูชิเนี่ยนะครับอาหารญี่ปุ่นเนี่ย ก็ถ้าเกินมีเงินได้นะครับเกิน 60,000 บาทต่อปีเนี่ยซึ่งอาจจะเกินอยู่แล้วนะครับก็มีหน้าที่ต้องยื่นภาษีแล้วนะครับจะเสียหรือไม่เสียเนี่ยก็คือมีหน้าที่ต้องยื่นแบบ นะครับแต่ถ้าเกิด ไม่ใช่คนโสดก็ 120,000นะครับถ้าคนโสดก็ 60,000 ซึ่งมันเกินอยู่แล้วนะครับปีนึงเกิน 60,000 อยู่แล้วก็ไปยื่นแบบนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องเสียภาษีเนาะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ไม่เคยยื่นนะครับตอนนี้ก็ไปยื่นก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับไปยื่นได้เลยนะครับนะเริ่มขายแต่ว่าระวังไว้นิดนึงถ้าเกิน 1.8 ล้านเนี่ยต้องจดเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับการขายถ้าเกิดว่าขายหน้าร้านเนี่ยก็อาจจะถูกตรวจสอบยากหน่อยนะครับแต่ถ้าขายออนไลน์เมื่อไหร่เนี่ยไอ้จำนวนเงินที่โอนเข้านะครับ 3,000 ครั้งนะครับหรือ 400 ครั้งได้มากกว่า 2 ล้านบาทเนี่ยก็อาจจะถูกสรรพากรตรวจพบข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับจากการที่ธนาคารส่งข้อมูลของเราให้กับสรรพากร จ่ายเงินค่าสัมมนาวิชาการแก่สมาคมต้องหักหน้าที่จ่ายไหม สมาคมอะไรอะครับถ้าสมาคมผู้สอบบัญชีภาษีอากรเนี่ยได้รับยกเว้นนะครับ ได้รับยกเว้นก็ไม่ต้องหักหน้าที่จ่ายไม่ต้องหักหน้าที่จ่ายนะครับไม่ต้องหักหน้าที่จ่าย ก็ต้องดูว่าสมาคมอะไรนะครับ ร้านทองมีภาษีที่เกี่ยวข้องอะไรบ้างนะครับก็มีภาษีซื้อนะครับร้านทองก็มีภาษีซื้อนะครับแล้วถ้าร้านทองเนี่ยไป รับ นะครับไปรับจำนำทองไว้นะครับก็อาจจะมีภาษีธุรกิจเฉพาะด้วย นะครับร้านทองนะ แล้วบางทีถ้าส่งออกก็อาจจะมีภาษีที่เกี่ยวข้องกับศุลกากรนะครับร้านทองก็มีภาษีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ นะแต่ธุรกิจร้านทองก็สนุกนะครับ